สวัสดีครับ จากวิดีโอที่แล้วนะที่ลุงแมวคุยเรื่องความแรงของตัว ROG Ally เมื่อเราเปรียบเทียบกับ เจ้าตัว Steam Deck นะครับ แล้วก็บอกว่าโอ้โหค่า Teraflops เนี่ยมันแตกต่างกันมาก ๆ เลยนะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ พอเอามาใช้ในโลกจริงๆนะเนี่ยมันแรงต่างกันขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผม คุณ Linus Tech Tip อะครับ ช่อง Linus Tech Tip ก็เป็นช่อง tech ใหญ่มากนะครับของเมืองนอกเขาได้ทำการเปรียบเทียบ ROG Ally กับตัว Steam Deck นะลุงแมวว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเกิดเราดูในเชิงสเปคนะครับเราก็จะเห็นว่าตัว ROG Ally Z1 Extreme เนี่ยมันก็จะมีสเปคที่สูงกว่านะครับผม สิ่งที่คุณ Linus ทำนะครับผมก็คือทำการ test เกม 3 เกมนี้นะ ก็คือตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเขา test ตัวโปรไฟล์พลังงานนะ 10 วัตต์ 15 วัตต์ 25 วัตต์ แล้วก็ 30 วัตต์นะครับผมซึ่งมันก็คงเป็นขั้นของถ้าจำกันได้นะ มันจะมี 3 โหมดใช่ไหม Silent Mode นะ Performance Mode แล้วก็Turbo Mode นะครับ อันนี้คิดว่าน่าจะตรงกันแต่ว่าน่าจะปรับละเอียดได้อีกนะ ลองดูนะว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ข้างบนนี้คือตัว Steam Deck นะครับผม แล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือตัว Ally Z1 Extreme นะครับ เขาลอง test ที่ 800p 720p นะ ปรับกราฟิกเป็น medium ที่ 10 วัตต์ สิ่งที่น่าสนใจมากคือตัว Steam Deck นะครับ ถ้าปรับที่ medium แบบ 10 วัตต์เนี่ยนะ ตัว Steam Deck เนี่ยดัน frame rate ไปได้ถึง 53 frame per second เลยนะครับ ในขณะที่ตัว Ally Z1 เนี่ย Extreme เนี่ยนะ รุ่นท็อปเนี่ยนะครับ อยู่แค่ 26 FPS เท่านั้นเองนะ นั่นหมายความว่าในโหมด 10 วัตต์ประหยัดพลังงานเนี่ยนะ ตัว Steam Deck เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ เกม Forza Horizon 5 เนี่ยก็เหมือนกันนะ 10 วัตต์นะครับ ปรับ Medium เนี่ย Steam Deck ก็ 42 FPS นะครับ ในขณะที่ Ally Z1 Extreme เนี่ย 26 FPS เท่านั้นเองนะ นี่นะครับ ตัว Returnal ก็เหมือนกัน พูดง่ายๆนะ ก็คือตัว Ally Z1 Extreme เนี่ยทำงานได้แค่ครึ่งเดียวของ Steam Deck เท่านั้นนะ โอ้โห นี่คือสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ เขาพูดทำนองว่าไม่ว่าใครจะมีสเปคอะไรยังไงนะ แต่ว่าถ้าคุณ Optimize ดีๆ นะครับเนี่ย ตัว Steam Deck ก็แสดงให้เห็นนะว่าสามารถพาเครื่องไปไกลได้มากพอสมควรนะครับลุงมาคิดว่าหลักน่าจะเป็นเรื่อง Windows ด้วยนะ แต่มันยังไม่จบเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ นี่ไง แล้วเขาก็ปรับ พลังงานนะครับไปที่ 15 วัตต์นะ เปลี่ยนไปแล้วนะครับผมเราจะเห็นเลยนะว่าตัว Forza Horizon 5 เนี่ยอยู่ที่ 56 FPS นะครับ ไม่ถึง 60 นะ 56 FPS ก็ถือว่าโอเคในขณะที่ตัว Steam Deck เนี่ยอยู่ที่ 47 อันนี้แตกต่างกันแล้วเนอะ เช่นเดียวกันนะครับ Metro Exodus ก็ frame rate สูงกว่านะ อันนี้แตะ 60 FPS เลยนะ ในขณะที่ตัว Steam Deck เนี่ยได้ที่ 54 FPS นะครับผม แล้วก็ Returnal นะ เกมสเปคโหดอยู่นะ ก็29 FPS บนตัว Ally Z1 นะครับ แล้วก็ตัว Steam Deck เนี่ยอยู่ที่ 25 FPS แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าแปลกใจนะก็คือเมื่อไปที่ 25 วัตต์นะ เห็นไหมตัว ROG Ally นะครับ ดันเฟรมไปได้ถึง 86 เฟรม per second เลยนะ frame rate หล่อเหลามากนะครับ เช่นเดียวกันนะ Returnal นะครับ ดันไปได้ถึง 38 เฟรม per second เลยนะ 25 วัตต์ ดูดีแล้วก็ Forza Horizon 5 นะครับ 79 FPS เลยนะ โอ้โห แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งนะ Turbo Mode นะครับ ซึ่งจริงๆ เท่าที่ฟังมาตอนนี้รู้สึกว่า ASUS เนี่ยอยากให้เราใช้ Turbo Mode แบบใช้พลังงานเต็มที่นะ ในลักษณะที่เสียบปลั๊กนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเล่นเกมเสียบปลั๊กนะ แล้วก็เปิดเป็น 30 วัตต์นะครับ กินไฟเต็มที่ ตัว frame rate ก็จะถูกดันขึ้นมาเป็น 78 นะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากตัว 25 วัตต์เท่าไหร่ อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วแต่เกมละมั้ง ก็มันก็จะต่างกันนิดหน่อยนะ เท่าที่ลุงแมวดูนะครับ เห็นไหมต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้ แต่ว่าพอเป็น Metro Exodus เนี่ย กระโดดขึ้นไปเลยนะ 98 เฟรม per second นะครับ แต่ต้องไม่ลืมนะ 720p นะ 720p ซึ่งถ้าเล่นเกมพกพาลุงแมวก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม เห็นนี้นะครับ หลายคนอาจจะตื่นเต้นนะ รู้สึกว่าโห ถ้าอย่างเงี้ย ROG Ally ก็ต้องเป็นทางออกแน่นอนใช่ปะคือ ROG Ally มันอาจจะปรับโหมดได้เยอะก็จริงนะครับ ในการซึ่งจริง Steam Deck ก็ทำได้นะ ปรับตัว performance ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคุณปรับการประมวลผลขึ้นไปสูงเท่าไหร่อ่ะ มันก็หมายความว่าแบตเตอรี่ก็จะได้น้อยลงเท่านั้นนะครับ ก็อันเนี้ยเราต้องลองใช้ในโลกจริงจริงๆว่าพอเราลองมาใช้เองนะมันแค่ไหนนะครับ เราอาจจะพบว่าเราปรับ 25 วัตต์ไม่ได้เลย เพราะมันเล่นได้แค่ชั่วโมงกว่าแล้วมันไม่เพียงพอเงี้ยเราอาจจะต้องกลับไปปรับที่ 15 วัตต์หรือเปล่า อย่างเงี้ยนะ คือถ้าอย่างเงี้ยก็จะเจ็บปวดนิดนึง อันนี้ต้องลองจริงๆในระยะยาวนะครับผม แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันพอสมควรแหละ คือ ROG Ally เนี่ยมันสามารถดันตัวเฟรมขึ้นไปได้เนาะ ซึ่งในเชิงแบตเตอรี่นะครับ ก็จริงๆ วัตต์มันเท่ากันนะ ROG Ally กับตัว Steam Deck เนี่ยอยู่ที่ 40 วัตต์อาวเท่ากันนะครับ แต่เขาบอกว่าในการลองใช้งานจริงๆอ่ะตัว Steam Deck เนี่ยดูเหมือนจะใช้งานได้ยาวนานกว่านะเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ 10 วัตต์โปรไฟล์นะแบบประหยัดพลังงานนะครับผม ตัว Steam Deck เนี่ยจะได้ที่อันนี้คือเปิดที่ 200 nit เท่ากันเนี่ยนะ ตัว Steam Deck เนี่ยจะได้ยาวนานกว่านิดนึงนะครับ 6.5 ชั่วโมงในขณะที่ตัว Ally Z1 Extreme เนี่ย 5.8 ชั่วโมง แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Ally Z1 Extreme เนี่ยเขาให้ตัวอะแดปเตอร์ที่ใหญ่กว่ามานะนี่นะครับตัว charger นะที่ลุงแมวใช้อยู่ปัจจุบันของ Steam Deck เนี่ย 45 วัตต์ก็มันก็จะช้ากว่านะครับ ในขณะที่ตัวของ Ally เนี่ยอยู่ที่ 65 วัตต์นะ มันก็จะเร็วกว่านะครับผมเวลาชาร์จอะไรใดๆก็จะทันใจกว่า ซึ่งจริงๆ อันนี้เราซื้อเปลี่ยนได้นะ เราเอา อันนี้มาสับเสียบอันนี้ก็ยังได้นะ หรือว่าซื้อยี่ห้ออื่นมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่นี่หมายถึงว่าถ้าอยู่ในกล่องอ่ะก็เขาให้มาแบบนี้ อันนี้ก็ดูจะได้เปรียบมากกว่านะ นี่ไงก็เลยทำให้เห็นว่า โอ้โห ต่างกันเยอะนะ เราสามารถชาร์จจนเต็มนะครับผม Steam Deck ใช้เวลา 3.5 ชั่วโมง ในขณะที่ Ally Z1 Extreme เนี่ย 1.3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ ว้าว จริงเรื่อง performance เนี่ย อย่างที่ลุงแมวว่านะ มันต่างกันก็จริงนะครับ แต่คำถามคือถ้ามันเปิดได้แป๊บเดียวอ่ะ เราจะเปิดไหม อย่างลุงแมวเองอ่ะ ลุงแมวใช้ Steam Deck ลุงแมวก็เปิดสุดหมดเลยนะ แบบ 60 FPS ไม่ compromise นะครับ แต่ว่าไม่ compromise ของลุงแมวเนี่ย มันก็ยังเล่นที่บ้านได้ประมาณ 2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรแถวนี้นะ แบตมันจะหมดก็เสียบ แต่ถ้าเกิดมันเหลือแค่แบบ 55 นาที หรือชั่วโมงเดียว หรือชั่วโมง 15 นาที มันพอไหมนะ อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกัน คือกราฟิกที่เราคิดว่ามันจะเจ๋งมากๆ เปิดได้สุดแบบ Turbo Mode มันก็อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้นะ ในที่สุดแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้แค่ 15 วัตต์ 20 วัตต์ อะไรแถวนี้ ซึ่งมันอาจจะได้ frame rate ไม่ต่างกันเยอะก็ได้นะ แต่ถ้าเราลองดูราคามันอาจจะต่างกันเยอะก็ได้ อันนี้ก็ต้องรอดูราคาไทยด้วยนะครับ แล้วก็ในอีกประมาณ 1 เดือนนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตัวในเมืองไทยหรือเปล่านะครับ เดือนมิถุนาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูถึงความคุ้มค่าต่างๆได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ท่านผู้ชมคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับ คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นมาสนุกๆได้นะครับผม ลุงแมวขอลาไปแล้วนะ ขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีครับ